โอเคครับก็สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MY NAPHAT Channel นะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่า เป็นคลิปที่เปลี่ยนหลอดไฟนะหลอดไฟของอ่า ไฟอ่าห้องโดยสารนะครับ อ่าอันนี้เป็นหลอดไฟที่ผมอ่าได้ทำการซื้อมาเรียบร้อยแล้วเป็นหลอดไฟขนาดอ่าสิบสองโวลต์นะครับอ่าห้าวัตต์นะครับตัวนี้ หลอดพวกนี้สามารถใช้ได้อ่าร่วมกันนะครับกับอ่าหลอดไฟหรี่นะครับ หลอดไฟหรี่รถยนต์เรานี่แหละ กับหลอดไฟอ่าตัวห้องโดยสารรถยนต์เรานะครับ อ่า เบื้องต้นผมก็ได้ทำการเช็คอ่าเรียบร้อยแล้วนะ คือสรุปคือจะเป็นหลอดไฟขาดนะครับ อ่าซึ่งคลิปนี้ผมก็จะไปทำการ อ่าเปลี่ยนนะครับโอเคครับเราไปดูอ่า อ่าปัญหากันก่อนนะครับอ่าหรือฟิวขาดกันแน่นะครับโอเคครับไปดูวิธีการเช็คกันได้เลยนะครับ ครับนี้ก็จะเป็น อ่า ตัวไฟ หลอดไฟตัวนี้ไฟตัวนี้จะไม่ได้ไม่ติดนะครับ อ่าเรามาดูตัวไฟตัวกลาง เห็นไหม อ่าตัวนี้ไฟจะติดปกติ อ่าในการเช็คนะครับ เช็คเบื้องต้นนะ อ่าอันดับแรกเราก็อ่า ให้เราทำการ แกะตัวนี้ออก นะนี่วิธีการแกะ ผมจะเทคนิคแกะง่ายๆ ใช้นิ้วแกะเลย ทำการแกะออกมาแล้วก็ให้ทำการ ตัวนี้ดึงหลอดออกมาเลย ใช้อ่ามือเราอ่ะ ดึงออกมาเลย โอเคเราก็มาทำการเช็คดู วิธีที่หนึ่งคือให้การส่องดู อ่า อันนี้คือฟิวขาดเนาะฟิวด้านในไส้ไส้ด้านในขาดนะครับ อ่ากับอีกวิธีหนึ่งเนาะเราก็จะไปดูฟิวนะครับอ่าฟิวของตำแหน่งของ อ่าไฟ ห้องโดยสารเรานะครับโอเค ผมจะพาไปดูตรงฟิวตำแหน่งฟิวนะครับ โอเคครับนี่ก็จะเป็นตำแหน่งอ่าของฟิวนะครับเราจะมาดูว่าอ่าเป็นฟิวตัวไหนนะครับ เราจะมาดูเรามาเช็คดูว่าฟิวขาดหรือไม่นะครับ อ่าในการถอดเราจะอ่าแกะตัวนี้ออกมา แค่นี้เลยแกะมา โอเค อ่านี่ก็จะเป็นตำแหน่งของฟิว ฟิวแต่ละตัวตัวนี้จะบอกบ่งบอกแล้ว อ่าเราจะมาอ่านฟิวนะครับตัวนี้ ดูแผ่นนี้ เห็นไหมจะเป็นตัว ตำแหน่งนี้จะเป็น room lamp อ่าสิบแอมป์อ่ะ เห็นไหม ส่งตรงนี้ไหม อ่าเขาจะเขียนว่า room lamp นะ อ่าสิบแอมป์โอเคนะ เราก็มาดูมาเช็คดู ตอนนี้ ตำแหน่งตัวนี้ สิบแอมป์ อ่าเราก็จะมาทำการถอดออกมาดู เห็นไหม เราก็เอามาส่องดู ในการเช็คนะนะ อ่าฟิวก็ปกติ เห็นไหม สมมติว่าเรายังไม่รู้เนาะตอนแรกเราก็เอ่อไม่รู้ว่าหลอดไฟขาดหรือไม่ขาดเราก็อ่าตำแหน่งนี้เราควรเช็คก่อน หรือเราเปลี่ยนหลอดไฟเสร็จแล้วอ่า ไฟก็ยังไม่ติดอ่าตรงเราก็จะมาเช็คตำแหน่งฟิวตัวนี้โอเคนะ อ่า ก็เคสนี้อ่าจะเป็นที่หลอดไฟนะครับอันนี้ผมอ่าสอนวิธีการเช็คดูเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับเราจะไปทำการเปลี่ยนหลอดไฟกันนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นหลอดไฟใหม่ที่เราซื้อมา โอเคนะ หลอดไฟ สิบสองโวลต์อ่าห้าวัตต์นะครับ เป็นหลอดไฟหรี่นะครับหลอดไฟหรี่อ่าสามารถใช้อ่าร่วมกันกับอ่าหลอดไฟอ่า ห้องโดยสารนะครับ โอเคในการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ โอเคนะ ในการเปลี่ยนแล้วก็อ่าถอดมายังไงแล้วก็อ่า เสียบเข้าไปอย่างนั้นแหละเห็นไหมจะมีตรงนี้ เห็นไหม อืมเห็นไหมจะมีตำแหน่งมีร่องของมันอยู่ โอเคเนาะผมจะทำการเสียบเข้าไปอย่างนี้เลย ยัดเข้าไปเลย โอเค จากนั้นเราก็ทำการประกอบฝาเข้าไปเหมือนเดิม อืม เข้าไปเลย โอเคในการเช็คแล้วก็ เปิดประตูอ่าไหม ไฟก็จะโชว์ละไฟตัวนี้ ไฟติดละ ติดทั้ง ข้างหน้าข้างหลังแล้ว เมื่อกี้ตัวนี้จะเป็นหลอดไฟขาดนะครับ อ่าโอเคนะครับอ่าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามทางช่อง MY NAPHAT Channel ด้วยนะครับ อ่าพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่าสวัสดีครับ